ไม่ ยืนตรงนั้นก่อนค่ะ
จะรู้
พี่ย่าทำไมเราถึงจะกลับบ้านเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเรางอแงแต่ว่าหนูหิวข้าวหนูร้อน เพราะว่ามันแดดแรงเกินไปหนูกลัวผิวไหม้หนูก็เลยไม่อยากเล่น
อืม แต่ว่าน้องงอแงเนี่ยเห็นไหม น้องงอแงไม่มีเหตุผล
จีน่าพี่จะไม่ค่อยได้ฟัง มันไม่หล่นหรอกค่ะมา
อืม อืม
ถ้าจะรู้สิมาเดี๋ยวพี่รูดให้ ทีหลังก็ห้ามร้องไห้
อืม
บอกพี่ดีๆพี่ไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่เป็นไรลูกแค่นี้ก่อน โอเคค่ะ
แค่แค่บอกพี่ย่าดีๆใช่ไหมคะ
กะ
ต้องร้องไห้ไหม
ไม่
แต่แล้วหนูหนูร้องไห้เพราะว่าหนูรู้สึกยังไงคะไหนบอกคุณพ่อสิ
หนูอยากเล่น
โอเค หนูอยากเล่นแล้วหนูร้องไห้แล้วมันจะได้เล่นไหมคะ
ไม่
อืม อ้าวพี่ย่าน้องร้องไห้ค่ะทำยังไงคะ
ไม่ต้องร้อง เราไม่ช่วยอะไรมันไม่มีเหตุผล
อืม
โอ้
อืม จะงี่เง่ากับพี่อีกไหมคะ
ไม่
เราต้องทำยังไงคะ
เราต้องขอโทษ
ขอโทษยังไงคะ
ขอโทษกับคุณพ่อ
อืม พี่ย่าน้องทำอย่างนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
เราต้องทำยังไง
ขอโทษกับพี่
โอเค พี่ย่าน้องขอโทษแล้ว ให้อภัยน้องไหมคะ โอเค แล้วน้องจะหยุดร้องหรือยังคะ
ก็
ไหนเช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตาก่อน เออ เห็นไหมพี่เช็ดน้ำตาให้ เห็นไหมพี่รักหนู เห็นไหมคะ อืมเห็นไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม โอเค หยุดร้องแล้วต้องทำยังไง
น้ำมูกหนูก็
เดี๋ยวคุณพ่อเช็ดให้ค่ะ ไหนยิ้มหวานหรือยังไหนดูซิ
แม่
<laughs>